ขึ้นนะครับ ครั้งนี้วันนี้ภาพของเทศบาลแต่ท่านหารู้ไหมว่าถึงแม้ว่าจะเกิดเหตุเพศภัยนะครับ ตราบใดที่เรายังอยู่ใต้ร่ม
ผสมรอรับการตรวจเยี่ยม การป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย
สำนักงานกู้ชีพเทศบาลเมืองเขารูปช้าง
และขณะนี้ท่านนายกเทศมนตรีเมืองเขาช้างก็กำลัง
พายุ หมุนเขตร้อน ลมมรสุมที่พัดผ่านอาจจะส่งผลกระทบต่อ ชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนจัดตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิธีเปิด ศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินกรณีอุทกภัย
เพื่อที่จะมาดูแล บรรเทาสาธารณภัย เพื่อที่จะเน้นย้ำ ในเรื่องของการปฏิบัติเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนความสูญเสียมากมาย ในประเทศไทยเรานะครับ ก็หลาย พายุดีเพรสชัน ที่ ทั้งบ้านเรือนชีวิตทรัพย์สิน ของพี่น้องประชาชนอย่างมากมาย
นะครับเบื้องต้นจากท่านนายอำเภอครับ เครื่องเสียเครื่องดับน้ำมันหมดไม่ได้นะครับตามหลังด้วยทีมกู้ชีพกู้ภัยป่วยทันทีทันใดโทรหาเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปรบมือดังๆข้าวเรือของแบนนะครับนี่ครับป้องกันภัยครับป้องกันภัยกรมของลูกค้าช่วยได้ครับช่วยได้รถบรรทุกน้ำรถบรรทุกตัวของเราเองดังๆครับขอบพระคุณทุกท่านครับขอบพระคุณ